พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มา สวัสดีครับ หนังที่เผาแล้วนะครับ แล้วก็แจ่วพริกป่น พี่หมูมาป้า เอาจอตีก่อนนะ
เคยกินเนื้อกะ
กินหนัง
สวัสดีค่ะ
เออ นั่นคือเป็นหนังนะครับ หนัง อันนี้ที่ยังไม่เผานะ อันนี้เผาเสร็จแล้ว เผาไว้ในไฟเลย พี่หมูกินไม่ได้มั้ง
ปิดปากในฮาโลวีน ไหน
อร่อย อันนี้เป็นหนังวัวนะครับ ไม่ใช่หนังควายนะ มันก็จะมีกลิ่นนมแบบนี้ด้วย พี่หมูกินไม่ได้ลูก เลือดลงนมติดมานิดหนึ่ง สุดยอด เออ หนังมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ แล้วไฟนั่นเดี๋ยวไม่
เอาขอจับกันหน่อย
เผาก็เผา กินก็กินเลย มาค่ะพี่น้อง อะไร สุดยอด ตำพริกละมือดิ ตอนเนี้ย เอาปากมาต้นไผ่นั้นนะ อันงองๆ ช่วย
กินเลย เมื่อกี้ใหญ่ขึ้นมานะ มันนะ อ่อนเนี้ยนะ ผมกินแล้วนะ
อันงองๆ สู้นะ ด้วยอ่ะ ชุบ
กินนมอ่ะ กินก่อน
กินน่ะ
ไปเที่ยวแล้ว
กินอะไรอ่ะ
กิน
น่าอร่อยแต่ อร่อยอ่ะ
อร่อย
มื้อเกินอยู่น่ะ นั่น ว้าว นี่มันมื้อเกินนะมึงอะ
สองยับ
ปันน้ำมัน
วัวเขามากินข้าวโพดนี่อร่อยนะ ทำไม
กิน
แต่มึงย้ำมือหมูอ่ะ หมูกินได้เยอะนะ กินได้เหอะ ก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ
นั่นจังไม่ดิกเลย เอ้ย หมูกินให้หน่อยก็ดีนะ
กินได้เหรอ
ไฟไฟเลยขึ้นมา
เกี่ยวอะไรหมู
บอกกินอะไรไม่เอามันน่ะ อย่าไปไว้นั่นน่ะ เอากินหมากขั้นเอาบ้านเนาะ อ๋อ กิน ไม่หมดวันนั้นน่ะ เอาเหรอ
เดี๋ยวเข้าหน้าเจ้านะ ยังได้บัวเขาไม่ชงตัว
ก็แม่เดี๋ยวจับมือ นี่ โอ้โห มันออกเยิ้มๆ เลยค่ะพี่น้องดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะหมูนะ
แมวเคยฉี่
น้องแมวก็อยากกิน คนละป๊อดไปเลย
เกี่ยวอะไรหมู
ဢဝ်ဝႆႉမႅဝ်းဢႃႈ။
မႅဝ်း မႅဝ်းၼႃႇ။
ဢဝ်မႅဝ်း။ ယႃႇပေယိပ်းၼႃႇ ဢဝ်မႅဝ်းၶူပ်းမိုဝ်း။ ไม่มีเนื้อกินหนัง หนัง
เดี๋ยวก่อน
เกี่ยวมาฟันหลุดเลยก็ได้ ครู ฉันจะคำเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ သဵင်လူတ်ႉၽမႃႉႁူႉ။
သင်လိုၼ်းၶႃႈ မိူဝ်ႈၵႆႈတွင်ႈလင်တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။
သင်လိုၼ်းလႄႈ။
ၵေႃႈသင်လိုၼ်းမႃးလူႁႃၼႃႇ ယူႇမႃး လႄႈ ဝၼ်းၼႆႉဝၼ်းၸၼ်ၼႃႇ။
ဢၼ်ၼႆႉ ၵမ်ႈမၼ်းလႆႈယဝ်ႉ။ ႁႂ်ႈပၢင်ၼႃႇ မႃးၵိၼ်ၼႃႇ။
တၢင်းဢႅပ်ႇယၢၵ်ႇၼႃႇ တီႈလုင်းၼွႆႉႁဵတ်းၼႃႇ လႆႈယၢၵ်ႇ။
ဢဝ်ၽဝ်ၼႃႇ ၽႅၼ်ႇႁႃမၢၵ်ႇယူႇ။
တူၺ်းၼၼ်ႉၶႃႈလီ။ တူၺ်းၼၼ်ႉၶႃႈလီ။
ဢေႃႈ ၽဝ်ၼႃႇ ၽႅၼ်ႇထႅင်ႈဢႃႈ။ တေႁွင်ႉၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈၼႃႇ။ ၵေႃႈၶဝ်ႈမိူဝ်းတၢင်းထႆး မၢၵ်ႇယူႇတေႃႇ ၼႃႇ။ ဢဝ်ၽဝ်ဝႆႉပၢင်ႇ ၶွင်လိုၼ်းမီးၾၼ်းၵဵဝ်ႇယူႇ။ ဢဝ်တွႆႇထၢၼ်ႇၼင်ႇတူင်ႉႁႃႉ ၽဝ် မီးတီႈၼင်ႈယူႇၼႃႇ လိုၼ်းၼႃႇ တူၺ်းလူး။ သမ်ႇမၼဵၼ်းမႃးႁႃ။ ဢဝ်မႃး ၼင်ႇၸိူဝ်းၼေႃႈ ၵႄႇသဝၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵႄႇသဝၼ်ၼႆႉ မေႃလီ။ ၽႂ်မီးၶဵဝ်ႈ ၵဵဝ်ႇၵေႃႈ
မီးဢၼ်လႂ်တင်းၼုမ်ႇ။
ႁဝ်းလႆႈထဝ်ႈ ႁဝ်းထဝ်ႈယူႇဝႃႈတႄႉ။
ไหม
นี่เหลือเหรอ
อาลูจินกระเทียน
ได้น้ำ
สองมีเหรอไอ้รุ่น
มันได้
ได้ไหม
ว่า
หมอพูดกัน ว่า
เงอนะหมอหมอละ
โอเคนะครับ
โอเคนะครับ
ชีวิตคนไตยในต่างแดนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปกิน
น้องเห็นแล้ว
สำหรับคลิปกินหนังวัวเผานะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณครับ ปิดเลย
ขอบคุณครับ